ก็พรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกาวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมก็จะมีการเปิดตลาดนัด รถไฟเมืองกาญจน์นะครับ ก็จะอยู่หน้าสถานีรถไฟกาญจนบุรี หรือด้านหลังตลาดเจเจ ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นตลาดในลักษณะที่ให้ผู้มีรายได้น้อยนะครับ ก็เข้ามาค้าขายขายของ โดยเราจะจัดเป็นลักษณะ ผู้ขายกับผู้ซื้อคบกันโดยตรง ไม่มีการไปเช่าช่วงตลาด แล้วก็ทำเป็นตลาดปลอดมลพิษ ไม่มีสูบบุหรี่ ไม่มียาเสพติด นอกจากนั้นเราจัดลานกิจกรรมนะครับ ไว้เป็นลานเล็กๆนิดนึงให้เด็กๆ หรือว่าคนที่มีทักษะพิเศษชุมชนต่างๆในย่านนั้นให้คนมาแสดงกิจกรรมโดยเราไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไร เพื่อจะเป็นทุนการศึกษา เป็น กองทุนสำหรับเด็กอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เข้ามาติดต่อทางตลาดได้ ก็จะเปิดพื้นที่ให้ทำกิจกรรม แล้วก็เราก็จะคัดสินค้าที่มีคุณภาพ ถ้าเป็นอาหารก็จะเป็นอาหารอร่อยอันดับต้นๆของเมืองกาญจน์มาค้าขายในพื้นที่นะครับ ก็ใครที่มีเวลาว่างก็เชิญไป ร่วมกิจกรรม แล้วก็ซื้อขายเดินซื้อของในตลาด นอกจากนี้ทางกรมควบคุมมลพิษก็จัดถังขยะนะครับ ที่ทิ้งสารพิษมาให้โดยต่างหากนะครับ เป็นของกรมท่านอธิบดีให้มา แล้วก็ สารพิษพวกนี้ ท่านให้งบประมาณสำหรับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นคือเทศบาลจะมารับไป บำบัดโดยขยะโดยโดยโดยต่างหากแยกต่างหากนะครับ แล้วเราก็มีถังขยะที่แยกขยะเป็นประเภทตั้งไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับ นอกนั้นเราจัดห้องน้ำห้องส้วมไว้บริการ
มีน้องๆที่ได้รับ แบบสอบถามวันนี้
ผู้ซื้อ
ทาง
ประชาชนต่างๆที่มาใช้พื้นที่รับรองว่าของที่นี่
มาจาก จะนำผลิตภัณฑ์แปรงสีฟันของบริษัทคาโอประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
ราคาถูกคุณภาพดีนะครับ สะอาดนะครับ นะครับก็ใครมีเวลาก็เชิญชวนนะครับ
มาแจกให้น้องๆแต่ในนี้จะมีแบบสอบถามเล็กๆน้อยๆที่ถามเกี่ยวกับเรื่องการแปรงฟัน
ไป ดูตลาดใหม่ของเรานะครับ ขอบคุณนะครับ
น้องลองอ่านดูแล้วก็